ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง ผู้จัดทำข้อตกลง นายสมพงษ์ วงละคร ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคุยนางขาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขต 1 ได้รับเงินเดือน ในอันดับคศ3 อัตรา 61,370 บาท ซึ่งเป็นข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ พศ 2566 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พศ 2565 ถึง 30 กันยายน พศ 2566 โรงเรียนบ้านคุยนางขาว ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 183 หมู่ 3 ตำบลหนองก้อมเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 163 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ผลงานที่ภาคภูมิใจในรอบปีที่ผ่านมา รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเหรียญเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้น การดำเนินงาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย ผ่านเกณฑ์การประเมินเพื่อรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา 2565 เป็นโรงเรียนส่งเสริมประวัติศาสตร์ชาติไทย ปีการศึกษา 2566 ผลงานครู นางสาวอ้อยทิพย์วงกัญญา ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเหรียญเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 นางสาวสุรัตนาบุตรโคตรเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ผ่านการประเมินการจัดประสบการณ์ตามแนวทางโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา 2565 นางรัศมีสิงหเสรี ครูผู้ฝึกสอนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทอง กิจกรรมคัดลายมือ ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ระดับกลุ่มเครือข่าย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ พศ 2566 ผลงานนักเรียน เด็กหญิงธนิชชา ชาญรอบรู้ รางวัลชนะเลิศอันดับ1ระดับเหรียญทอง กิจกรรมคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระดับกลุ่มเครือข่าย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ พ.ศ. 2566 เด็กหญิงภัครวรันใจสว่าง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเหรียญทอง กิจกรรมเขียนเรียงความ ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 ระดับกลุ่มเครือข่าย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ พ.ศ. 2566 เด็กหญิงสุภาพรสุวรรณเพชร ได้คะแนนระดับเหรียญทอง กิจกรรมคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3ระดับกลุ่มเครือข่าย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ พ.ศ. 2566 ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน มีการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นให้เหมาะสมกับผู้เรียน โรงเรียนมีคู่มือการจัดการเรียนรู้หลักสูตรปี 2566 ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูและผู้บริหารสถานศึกษา มีนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีคู่มือ แผน ปฏิทินนิเทศทางการศึกษา โรงเรียนมีรูปแบบการนิเทศในสถานศึกษา โดยใช้โมเดล สมพงษ์โมเดล ครูมีวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อยคนละ1เรื่อง ผู้บริหารมีวิจัยหรือผลงานทางวิชาการ1เรื่อง ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาด้านการบริหารวิชาการ ด้านบริหารทั่วไป ด้านงบประมาณ และด้านบริหารบุคลากรที่เป็นรูปธรรม โรงเรียนมีคู่มือหรือสารสนเทศ และการปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมสภานักเรียน และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้รูปแบบ ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ระบบเยี่ยมบ้านออนไลน์ และระบบ MOE Safety Center และนำไปใช้กับผู้เรียน ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม มีแผนการพัฒนาการจัดการศึกษา มีแผนการปฏิบัติการประจำปี ผู้บริหารมีนวัตกรรมเชิงรุก ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีนวัตกรรมที่ใช้ในการพัฒนางาน และการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีบันทึกข้อตกลง MOU ความร่วมมือสถานศึกษาสีขาว กับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกำเกาะ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกำเกาะ และผู้นำชุมชน โรงเรียนได้รับการพัฒนาได้แก่ บริบทโรงเรียนร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน และมีความปลอดภัย ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ศึกษาอบรมในด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการ เพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำองค์ความรู้มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาตนเองในด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้และพัฒนางานอย่างหลากหลาย ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การนิเทศการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ การนิเทศการสอนแบบคลินิกการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียนคุณภาพ สภาพปัญหาจากการนิเทศ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูและบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนบ้านคุยนางขาว ในปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่า ครูบางส่วนยังขาดความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ครูบางส่วนไม่สามารถผลิตสื่อที่เอื้อต่อการเรียนการสอนที่ตรงกับตัวชี้วัดในการจัดการเรียนการสอน การสร้างบรรยากาศไม่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียนคุณภาพ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการวัดผล ประเมินผล RT NT มีผลการทดสอบในบางรายวิชาอยู่ในระดับที่ยังไม่น่าพอใจ และผลการทดสอบระดับชาติ ONET ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ มีผลการทดสอบอยู่ในระดับต่ำกว่าประเทศ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. มีการประชุมปรึกษาก่อนสังเกตการสอน 2. การสังเกตการสอน 3. การวิเคราะห์ข้อมูล และการกำหนดวิธีการประชุม 4. การประชุมนิเทศ 5. การประชุมวิเคราะห์พฤติกรรมนิเทศ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 1. ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความสามารถในการจัดการชั้นเรียน และดูแลระเบียบวินัยในชั้นเรียนร้อยละ 90 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญร้อยละ 90 3. ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความสามารถในการสร้างและใช้สื่อการเรียนการสอนร้อยละ 90 4. ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความเข้าใจในพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนร้อยละ 90 5. ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียนคุณภาพ 6. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากการทดสอบในระดับโรงเรียน การทดสอบระดับชาติ NT และ RT เพิ่มขึ้นร้อยละ 80 เชิงคุณภาพ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้รับการพัฒนาจากการนิเทศ การจัดการเรียนการสอน ในรูปแบบการนิเทศการสอน แบบคลินิกการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียนคุณภาพ เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน จากการนำเสนอข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน และนักเรียนโรงเรียนบ้านคุยนางขาวทุกคน ที่ให้ความร่วมมือ และขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินที่จะได้ให้คำแนะนำข้อเสนอแนะ และแนวทางในการพัฒนางานต่อไป ขอบพระคุณครับ